เอยโยโย่สวัสดีเพื่อนทุกคนด้วยนะครับวันนี้ผมจะพามาดู สิบ อันดับ muscle car ที่ดีที่สุดใน GTA V Online นะ สองพันยี่สิบห้า นี้นั่นเองนะเพื่อนมีขนาดกันบ้างเนี่ยไปดูกันเลยครับ อันดับที่ สิบ นะครับก็คือเจ้า Vapid Piwaser Dominator นั่นเองนั้นเป็นรถฟรีที่ขายที่ร้านซอเทิร์นนั่นเองนะครับสามารถไปซื้อได้เลยทุกคนนั่นเองครับในหมวดหมู่ของ สอง ประตูเลยนะครับคันนี้เป็นรถ สอง ประตูนะครับน้ำหนัก พันห้าร้อย กิโลนั่นเองนะแล้วมาพร้อมกับขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะครับแล้วก็เกียร์ ห้า speed นั่นเองนะ top speed ของคันนี้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อยหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคือหนึ่งเลยนะครับผมก็คือความคุ้มค่านะครับคือคุ้มมากๆนะครับก็คือมันศูนย์บาทนี่เราไปแต่งอะไรเพิ่มนิดหน่อยก็ประมาณผมว่าได้สักสองแสนประมาณนี้เพื่อนๆสองสามแสนนะครับถือว่ามันยังดีอยู่นั่นเองนะแล้วก็ขับพอใช้ได้นะครับ muscle car ครับคือมันน้อยคันมากนะที่แบบมันคันไหนจะแบบจะนิ่งๆ หรือขับดีมันน้อยมากคันนี้ก็อาจจะขับไม่ได้ดีมากเพื่อนๆแต่ว่ามีความแรงขึ้นมาทดแทนนั่นเองนะเป็นรถฟรีที่แบบโคตรแรงเลยนั่นเองนะเพื่อนสำหรับ muscle car นะครับมันจะไอตัวมีลายเนี่ยมันจะดีกว่าตัว Dominator ธรรมดานะครับที่ไม่มีลายนะมันจะแรงกว่านิดนึงนั่นเองนะเพื่อนผมก็เลยให้คันนี้มาเป็นที่อันดับ สิบ เลยนั่นเองนะครับถือว่าค่อนข้างจะคุ้มค่าเลยทีเดียวนั้นเพื่อนสำหรับเจ้า p i v a s e r Dominator นะครับอันดับที่ เก้า นะครับก็คือ Vapid Quick นั่นเองนะครับมาพร้อมกับราคา เก้าแสนเก้าพัน ดอลลาร์นั่นเองนะคันนี้เป็นรถ สอง ประตูนะครับน้ำหนัก พันสองร้อยห้าสิบ กิโลนะครับมาพร้อมกับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะแล้วก็เกียร์ สี่ speed นั่นเองนะ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบหกจุดสองห้า ไมล์ครับหรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ดจุดศูนย์เก้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะคือมันไม่ได้แรงมากเพื่อนๆแต่หลักๆเลยเขามีการขับดีที่พอใช้ได้นั่นเองนะครับมันอาจจะไม่ได้ดีมากนะแต่มันพอใช้ได้สำหรับ class muscle car นะ muscle car เนี่ยจะไปหาแบบสิบระดับที่ขับดีนะโหขนาดผมจับมาเกือบทุกคันเนี่ยมันหายากมากนะครับผมก็เลยเลือกคันนี้มาเป็นที่อันดับ เก้า นะครับมันพอใช้ได้นะครับมันไม่ได้เล่นยากเหมือนกับ muscle car คันอื่นๆนั้นเพื่อนคือถือว่าถ้าเป็นมือใหม่ก็ถือว่ายังพอขับได้อยู่นั่นเองนะครับใช้ในภารกิจก็น่าจะแค่พอได้นะเพื่อนอาจจะไม่ได้ดีมากแล้วก็ไม่ค่อยได้เร็วมากสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าจุดขายของพวก muscle car เนี่ยมันจะอยู่ที่เวลามันกด spacebar เนี่ยมันจะยกล้อได้นั่นเองนะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งข้อดีแล้วกันของเฉพาะ class muscle car ในเกม GTA V Online นั่นเองนะอันดับที่ แปด นะครับก็คือเจ้า Bravado Gutless Hellfire นั่นเองนะครับมาพร้อมกับราคาที่ เจ็ดแสนสี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะครับขายที่ร้านซอเทอร์เลยนั่นเองนั่นเพื่อนมาพร้อมกับรถ สอง ประตูน้ำหนัก พันเก้าร้อยสี่สิบ กิโลนะครับเป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะแล้วก็เกียร์ ห้า speed ครับ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อยหนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนั้นเพื่อนคือเป็นรถที่ท้ายเขานั่งออกเยอะนะผมผมจะจับไปอยู่อันดับ สิบแล้วนะสำหรับเจ้า Gutless Hellfire นะครับแต่ว่าด้วยความที่หน้าตามันหล่อเหลาอยู่พอสมควรครับผมก็เลยจับไปอยู่ที่อันดับ แปดแล้วอันนี้พลังความอวยล้วนๆนั่นเองนั้นเพื่อนคือเป็นรถที่ราคาคือแบบมันแพงกว่า Piwaser แต่ได้ความเร็วเท่า Piwaser เพื่อนๆเออแต่จริงๆถ้าเราไปเล่นใน free mode เนี่ยความแรงจะต่างกันนิดหน่อยนะคือมันต่างกันนะครับถึงความเร็วตอนที่ผมบอกไปจะเท่ากันเนี่ยแต่เวลาขับจริงๆเนี่ยอาจจะ Gutless Hellfire อาจจะแรงกว่านิดหน่อยเพราะว่าใน free mode มันมีทางที่มันไม่เท่ากันเวลารถมันกระแทกกับพื้นเนี่ยมันทำให้รถมันแรงขึ้นแบบนิดนึงนะเพื่อนๆนะสำหรับเจ้าใน free mode ต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งคันที่ถือว่าเป็นยอดฮิตสำหรับ muscle car นะเพราะมันแรงนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าท้ายมันออกนะครับเป็นรถ muscle car ที่แบบขับค่อนข้างยากอยู่นะครับถึงจะหน้าตาแบบว่าดูดูแบบยุคใหม่ๆอะไรเงี้ยแต่ขับยากอยู่นะครับสำหรับเจ้า Gutless Hellfire นะครับอันดับที่ เจ็ดนะครับก็คือเจ้า บี เอฟ Weevil Custom นั่นเองนะเป็นรถที่ขายที่ร้านเบนนี่เลยนั่นเองนะเพื่อนเอา Weevil ธรรมดานะครับไปอัปเกรดเป็นเบนนี่นั่นเองนะเขามาพร้อมกับราคาที่ เก้าแสนแปดหมื่น ดอลลาร์นั่นเองนะครับถ้าดั้งเดิมของ Weevil น่าจะอยู่ที่ประมาณ แปดแสนเจ็ดหมื่น ดอลลาร์นะแล้วก็มาบวกดูนะเพื่อนก็คือแบบโดนไปเกือบเกือบสองล้านเลยนะครับหลังจากแต่งแล้วนะถือว่าโหดอยู่นะครับคันนี้มาพร้อมกับรถ สอง ประตูน้ำหนัก เจ็ดร้อยแปดสิบ กิโลนะครับแล้วก็เป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ ห้า speed ครับ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อยยี่ ยี่สิบเอ็ดจุดสองแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะถ้าเป็นรถ House Secure ในเกมนั้นเพื่อนคันนี้ถือว่าเป็นรถ muscle car อีกหนึ่งคันที่แรงมากและค่อนข้างจะคุ้มค่านะครับในสมัยก่อนตอนที่ยังไม่มีภาค Enhanced เนี่ยคันนี้ถือว่าอันดับต้นๆของเกมเลยนั่นเองนั้นเพื่อนถือว่าคันนี้ถือว่าใช้ได้อยู่นะครับการขับขี่การ control รถนะครับก็พอได้นะครับอาจจะไม่ได้แย่มากนะครับผมแต่โดยรวมๆคือรถแม่งแรงโคตรๆครับมีความแรงแล้วก็ความคุ้มค่ามาเป็นตัววัดนั่นเองนะสำหรับเจ้า Weevil Custom นั่นเองนะเป็นรถอีกหนึ่งคันที่แนะนำให้ไปลองเก็บดูแล้วก็ลองไปแต่งกันดูนะเพื่อนมันแต่งได้ค่อนข้างจะหลากหลายอยู่พอสมควรนั่นเองนะเพื่อนและแถมแต่งเบนนี่ด้วยเบนนี่ก็รับประกันอยู่แล้วเพื่อนๆคือแบบแต่งได้เยอะมากๆนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกนั่นเองนะครับอันดับที่หกนะครับก็คือเจ้า Vapid Dominator เอ เอส พี นั่นเองนะครับเป็นรถที่ใช้ในภารกิจของ Auto Shop ได้นะครับมาพร้อมกับราคาที่หนึ่งล้านเจ็ดแสนเจ็ดหมื่นห้าพันนะครับใครที่ปลดราคาแล้วเนี่ยจะอยู่แค่หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นหนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ ดอลลาร์นั่นเองนะเพื่อนนะคันนี้เป็นรถสองประตูนะครับน้ำหนัก หนึ่งพันหกร้อยหกสิบห้า กิโลนะครับมาพร้อมกับขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นะแล้วก็เป็นเกียร์ห้า speed นะครับ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบแปดจุดเจ็ดห้า ไมล์นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนคือถือว่าไม่ได้เยอะมากแต่ของเขามีการกด stance mode ได้เพื่อนเวลาที่เขากด stance mode มันจะทำให้รถพุ่งขึ้นมาเร็วกว่านี้อีกนั่นเองนะเพื่อนนะคือแบบส่วนใหญ่ก็จะใช้ได้ใน free mode นะครับเวลาที่เรากด stance mode ไม่ว่าจะใน free mode หรือในสนามเนี่ยรถมันจะคุมไม่ค่อยอยู่นั่นเองนะคือมันจะเน้นทางตรงอย่างเดียวเลยนะครับแนะนำว่าถ้าเราไปแข่งทางทางเลี้ยวเยอะๆเนี่ยให้ใช้แบบตอนที่เราไม่กด stance ถ้าเราจะแข่งทางตรงนะให้กด stance ไว้นั่นเองนะครับถือว่าคันนี้เป็นรถอีกหนึ่งคันที่ค่อนข้างขับใช้ได้แล้วก็ใช้ในภารกิจได้จริงนะครับแล้วก็แบบเห็นผลมากๆเลยเพื่อนๆไม่ว่าจะในภารกิจของ Auto Shop นะครับหรือว่าในภารกิจอื่นๆที่เราจะไปเลือกทำนะถือว่าคันนี้ใช้ได้อยู่และแถมมี roll bar ข้างหลังด้วยที่แบบป้องกันกระสุนได้พอสมควรนั่นเองนะครับถือว่าคันนี้เป็นคันที่พอใช้ได้เลยนั่นเองนะอันดับที่ห้านะครับก็คือเจ้า Vapid Dominator จี ที นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถที่ค่อนข้างจะขับดีมากๆนะครับน่าจะเป็นอันดับใกล้ๆแบบอันดับต้นๆของ Muscle Car เลยนั่นเองนะเพื่อนมีขายที่ร้านซอเทอร์นะครับมาพร้อมกับราคาที่ สองล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพัน ดอลลาร์นั่นเองนะครับคันนี้มาพร้อมกับรถสองประตูน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลนะครับแล้วก็มาพร้อมกับขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองแล้วก็เกียร์หก speed นะครับ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ไมล์นะครับหรือว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ดจุดเก้าห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเพื่อนคือเป็นรถที่ค่อนข้างขับดีใช้ได้นั่นเองนะเพื่อนนะแต่ว่าเสียดายที่มันไม่มีตัวหลังคาแข็งนะครับเพราะมีแต่ตัวที่มันเป็นเปิดประทุนได้นั่นเองนะเพื่อนข้อดีอันนี้ก็เป็นดีหนึ่งข้อดีก็คือเป็นรถเปิดประทุนได้เหมือนกันนะครับแล้วก็เป็นทั้งข้อเสียที่แบบว่าสำหรับใครที่ชอบหลังคาแข็งนะครับก็คือน่าเสียดายไปนิดนึงนั่นเองนะเพื่อนนะที่มันขายเฉพาะตัวที่เปิดประทุนแบบหลังคาผ้าใบนั่นเองนะครับก็น่าเสียดายกันไปนะแต่ว่าเป็นรถที่ขับดีมากๆนะครับไม่ว่าจะในสนามหรือตอนใช้ในภารกิจหรือว่าตอนขับเล่นๆใน free mode ก็ถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับไม่ได้แย่มากแต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นโคตรดีอะไรเงี้ยไม่ถึงขั้นนั้นเพราะ muscle car เกือบทุกคันเลยนะเพื่อนคือมันมีข้อเสียหมดนะครับมันเป็นเอกลักษณ์ของตัว muscle car เองนะครับแต่สำหรับใครที่ชอบแบบ feel muscle car แต่ชอบแบบขับง่ายๆผมแนะนำคันนี้เลยนะเพื่อนสำหรับเจ้า Dominator จี ที ครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนะครับหน้าตาหล่อด้วยของแต่งก็ค่อนข้างจะหลากหลายเพราะว่ามาในช่วงหลังนะครับและคันนี้ก็ถือว่ามีความเร็วพอสมควรนะเพื่อนคือแบบว่าไม่ได้ช้ามากนะครับถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวสำหรับเจ้า muscle car นะครับแต่ราคาค่อนข้างจะสูงอยู่นะสำหรับสองล้านนะครับอันดับที่สี่เนี่ยเพื่อนก็คือเจ้า ดี คา ซี Vigero แซด เอ็กซ์ นั่นเองนะครับผมจะยกตัวอย่างมาแค่ตัวธรรมดานะครับมาพร้อมกับราคาที่หนึ่งล้านเก้าแสนสี่หมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นั่นเองนั้นเพื่อนมาพร้อมกับรถสองประตูน้ำหนัก หนึ่งพันเจ็ดร้อยหกสิบ กิโลนะครับแล้วก็เป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะแล้วก็เกียร์หก speed นะครับ top speed ของเขานะครับผมอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อย ห้าสิบสี่จุดสองแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะถือว่าเป็นรถที่แรงอันดับต้นๆของเกมเลยเพื่อนๆสำหรับเจ้า V ศูนย์ แซด เอ็กซ์ นะครับไม่ใช่แรงแค่ใน muscle car นะคือแรงแบบอันดับต้นๆของเกมเลยนั่นเองนะเพื่อนคือแบบแรงมากนะครับแต่คือนอกจากหน้าตาความแรงแล้วก็ความเป็น feeling ของ muscle car อย่างอื่นคือไม่มีแล้วนะครับใช้ในภารกิจจริงก็ไม่ค่อยจะเห็นผลสักเท่าไหร่ต่อให้มี roll bar ข้างหลังนะครับแต่ว่าในความจริงอ่ะคือในความเล่นตอนที่เราเล่นภารกิจอะครับมันต้องมีการชนบ้างหรืออะไรบ้างนิดหน่อยหรือ bot มันอาจจะชนเราอะไรอย่างเงี้ยผมคิดว่ามันอาจจะทำให้เราเล่นยากขึ้นเพื่อนๆเพราะว่าคันนี้ตอนออกตัวมันคือมันโคตรช้าเลยนะครับมันเป็น muscle car ไงมันช้ามากนะครับเพื่อนนะไอ้พวก muscle car เนี่ยข้อเสียเลยนะครับมันเลยทำให้เราตายคารถบ่อยนะครับไอ้พวกรถแนวๆนี้นะผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำในการทำภารกิจนะแต่ถ้าขับเล่นใน free mode แบบเอาแค่ feeling อย่างเงี้ยผมแนะนำนะคันนี้ถือว่าโอเคเลยนะครับเพื่อนๆสำหรับเจ้า V ศูนย์ แซด เอ็กซ์ นะครับได้ feeling แบบ muscle car ด้วยแถมแบบหน้าตามาดูแบบไม่เก่ามากยังดูใหม่ๆอยู่นะครับยังดูหล่ออยู่นะและแถมได้ความแรงด้วย ถือว่าคันนี้คุ้มค่าเลยทีเดียวนั่นเองนะครับอันดับที่สามนะครับก็คือเจ้า ดี คา ซี Tempa จี ที นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถ muscle car ที่แรงที่สุดในเกมนะครับมาพร้อมกับราคาที่หนึ่งล้านสามแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันดอลลาร์นั่นเองนะครับแล้วก็เป็นรถสองประตูนะเพื่อนน้ำหนัก พันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับแล้วก็เป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะแล้วก็เกียร์สาม speed นะครับ top speed ของเขานะครับอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อยหกสิบเจ็ดจุดหนึ่งห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะเป็นรถที่ feeling ตอนขับแบบเพื่อนๆคือไม่ค่อยต่างกับ V ศูนย์ แซด เอ็กซ์ เท่าไหร่นะครับแต่ V ศูนย์ แซด เอ็กซ์ อาจจะดีกว่านิดนึงแล้วกันผมให้ดีกว่านิดนึงแต่คันนี้แรงกว่าเยอะมากนะครับแถมราคามันประหยัดกว่านะครับผมก็เลยให้คันนี้อยู่อันดับที่เหนือกว่า V ศูนย์ แซด เอ็กซ์ นั่นเองนะแถมเป็นรถที่แรงที่สุดด้วยก็ค่อนข้างแนะนำเพื่อนๆเหมือนกันนะครับแถมเกียร์มีแค่สาม speed ครับคือไม่ต้องเค้นมันเยอะเลยคือแรงแน่นอนนะครับมาตั้งแต่รอบต้นๆเลยเพื่อนๆไม่ต้องรอรอบปลายนะครับคือแรงแน่นอนนะครับสำหรับเจ้า ดี คา ซี Tempa จี ที นะครับคือถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวนั้นเพื่อนก็แนะนำให้ไปลองซื้อกันได้นะครับแถมเป็นรถใหม่ที่เข้ามาในช่วงช่วงหลังด้วยนะเองนั้นเพื่อนนะแล้วก็ต้องไปอัพเฮาที่ work นะครับถ้าไม่ได้อัพเฮาเนี่ยก็น่าจะไม่แรงขนาดนี้นั่นเองนะเพื่อนอันดับที่สองนะครับก็คือเจ้า Bravado Buffalo เอส ที เอ็กซ์ นั่นเองนะอันนี้เริ่มเป็นรถที่ใช้งานได้แล้วนะคันนี้มาพร้อมกับราคาที่สองล้านหนึ่งหมื่นห้าพันดอลลาร์นะครับถ้าใครปลดราคาแล้วเนี่ยจะอยู่แค่หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยดอลลาร์เท่านั้นเองนะเพื่อนเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่านะครับมาพร้อมกับรถสี่ประตูนะครับน้ำหนัก พันแปดร้อยเก้าสิบ กิโลนะครับแล้วก็เป็นขับหลัง อาร์ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะแล้วก็เกียร์แปด speed นะครับ top speed ของเขานะเพื่อนๆอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบหก ไมล์นะครับหรือ สองร้อยสองจุดเจ็ดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะครับก็คือถือว่าค่อนข้างคุ้มค่ามากเป็นรถที่ค่อนข้างขับดีมากมีน้ำหนักความคุ้มค่ามีสามารถติดตั้ง Imani Tech นะครับสามารถติดตั้ง Remote Control นะครับหรือว่า Missile Lock On Jammer คือสามารถติดตั้งของอะไรเยอะมากนะครับหรือว่าระเบิดที่วางบนพื้นนะครับหรือว่าจะเป็นเกราะเป็น Armor Plating ก็ตามนั้นเพื่อนที่สามารถป้องกันระเบิดได้เยอะมากนะครับต้องไปอัปเกรดที่เอเจนซี่นั่นเองนะครับถึงจะสามารถติดตั้งพวก Missile Lock On Jammer หรือของป้องกันระเบิดได้นั่นเองนั้นเพื่อนเขาสามารถป้องกัน Homing Launcher Oppressor Missile นะครับ Jet Missile ได้ สิบสอง ลูกนะครับแล้วก็สามารถป้องกัน อาร์ พี จี Grenade Launcher Sticky Bomb หรือ เอ็ม โอ ซี Cannon นะครับได้ สี่ ลูกนั่นเองนะแล้วก็ป้องกัน Heavy Sniper Mark ทู นะครับได้ สิบ ลูกนั่นเองนะแล้วก็สามารถป้องกัน Rhino หรือ เอ พี ซี ได้ สอง ลูกนะครับแล้วก็ป้องกัน Anti Aircraft ได้ หนึ่ง ลูกนั่นเองนะคือถือว่าเป็นรถที่กันระเบิดพอสมควรนั่นเองนะเพื่อนคือถือว่าใช้ใน พี วี พี ในภารกิจอะไรก็ถือว่าใช้ได้จริงๆเลยเพื่อนแถมเป็นรถสี่ที่นั่งด้วยใช้งานได้จริงนะครับและแถมขับดีด้วยนะครับเป็นรถ muscle car ที่ขับดีพอๆกับสปอร์ตเลยนั่นเองนะเพื่อนผมก็เลยแนะนำสำหรับเจ้า Buffalo เอ ที ไปที่อันดับสองเลยนั่นเองนะถือว่าดีมากๆนะครับถ้าใครที่เล่นภาค Legacy นี่คันนี้คือ the best เลยนั่นเองนะแต่ถ้าใครที่เล่นภาค Enhanced นะมันมีคันที่ดีกว่านี้อยู่อีกหนึ่งอันนั่นเองนะเพื่อนเดี๋ยวไปดูกันเลยครับว่าคันไหนนั่นเองนะอันดับที่หนึ่งนะครับก็คือเจ้า Bravado Buffalo อี วี เอ็กซ์ นั่นเองนะเพื่อนเป็นรถไฟฟ้านะครับคันนี้มาพร้อมกับราคาที่ สองล้านหนึ่งหมื่ มื่นสี่พัน ดอลลาร์นะครับมาพร้อมกับรถ สอง ประตูน้ำหนัก หนึ่งพันแปดร้อยยี่สิบ กิโลนะแล้วเป็นขับ สี่ เอ ดับเบิลยู ดี นั่นเองนะเป็นขับ สี่ ใน list รายชื่อนี้เลยนะเพื่อนแล้วก็มาพร้อมกับเกียร์ ห้า speed นะครับ top speed ของเขาอยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่จุดเจ็ดห้า ไมล์นะครับหรือว่า สองร้อยสามสิบสองจุดเก้าห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนั่นเองนะ top speed ของเจ้า Buffalo อี วี เอ็กซ์ เนี่ยเพื่อนอาจจะแบบว่าไม่ได้เท่ากับ Vigero แซด เอ็กซ์ นะอาจจะน้ำหนักไม่ได้เบาเหมือนกับเจ้า Weevil Custom นะครับแต่ผมบอกเลยว่าเป็นรถที่ค่อนข้างคุ้มค่าที่สุดเพราะว่ามันเป็นขับ สี่ นั่นเองนะแล้วก็แถมมันกันระเบิดได้เหมือนกับเจ้า Buffalo เอส ที เอ็กซ์ เลยเพื่อนๆเกือบทุกอย่างเลยนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่าขับง่ายกว่าเพราะเป็นขับ สี่ นะครับแต่การขับขี่เวลาขี่จริงๆก็อาจจะคล้ายๆกันไอ้เจ้า Buffalo เอ ที เอ็กซ์ อาจจะขี่ดีกว่านิดนึงด้วยซ้ำไปถ้าเราไปแข่งในสนามนะเพราะว่าไอ้เจ้า Buffalo อี วี เอ็กซ์ เนี่ยมันต้องไปอัปเกรด How Secure Work นะครับมันเลยทำให้มันแรงขึ้นนะครับมันเลยการควบคุมอาจจะ drop ลงไปนั่นเองนะเพื่อนแต่ว่ารถเขาเนี่ยเพื่อนๆมี missile lock on jammer นะครับมี Imani Tech นะครับแล้วก็สามารถติดตั้งระเบิดเอาไว้วางที่พื้นได้นะครับแถมมีรีโมทคอนโทรลด้วยนั่นเองนะเพื่อนสามารถไปอัปเกรดได้ที่เอเจนซี่เลยนั่นเองนะแล้วก็มี Armor Plating นะครับที่กันระเบิดได้นะครับรถเขากันระเบิดได้เยอะมากๆนั่นเองนะเพื่อนป้องกัน Homing Launcher Oppressor Missile หรือว่า Jet Missile ได้ สิบสอง ลูกนะครับป้องกัน อาร์ พี จี Grenade Launcher Sticky Bomb หรือ เอ็ม โอ ซี ได้ สิบสอง ลูกนะฮะป้องกัน Heavy Sniper Mark ทู ได้ ยี่สิบแปด ลูกนะครับป้องกัน Rhino หรือ เอ บี ซี ได้ หก ลูกนะแล้วก็ป้องกัน Anti Aircraft ได้ สอง ลูกนั่นเองนะเพื่อนคือป้องกันได้เยอะมากๆนะเพราะน่าคุ้มค่าไม่ว่าเราจะเล่นในภารกิจ พี วี พี หรือใช้ในอะไรก็ตามนั้นเพื่อนคันนี้เขาน่าจะคุ้มค่าที่สุดในบรรดา muscle car แล้วเพื่อนเป็น muscle car ที่ไม่สมควรจะเป็น muscle car เลยเหมือนควรจะอยู่ระดับสปอร์ตนะครับแต่คันนี้ก็กลายเป็นรถ muscle car ไปแล้วนะครับแถมเป็น อี วี นะเราอาจจะไม่ได้เห็น feeling ของ muscle car จ๋าๆนั้นเพื่อนแต่คันนี้ก็ยังสามารถยกล้อได้เหมือนเดิมเหมือน muscle car ทั่วๆไปนะครับก็ถือว่ายังโดดเด่นอยู่แต่แค่ไม่มีเสียง วี แปด แบบลั่นๆแล้วนั่นเองนั้นเพื่อนก็ค่อนข้างน่าเสียดายตรงนี้นะครับโอเคครับผมก็เป็นไงกันบ้างครับเพื่อนๆสำหรับ สิบ อันดับ muscle car ที่ดีสุดในเกมครับอันนี้ก็เป็นความคิดเห็นของผมคนเดียวนะเพื่อนๆหลังจากที่เคยจับ muscle car มาทั้งหมดในเกมแล้วนั่นเองนะเพื่อนถ้าใครชอบคันไหนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมานะเพื่อนหรือว่าอาจจะชอบนอกจาก list รายชื่อนี้ก็บอกกันมาได้นะครับคอมเมนต์บอกกันมามาพูดคุยมาแชร์ประสบการณ์การขับรถเจ้า muscle car กันโอเคประมาณนี้สำหรับวันนี้นะครับใครชื่นชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยแล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้านั่นเองนะครับอยากให้ผมทำอะไรอีกก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันมาโอเคผมไว้เจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย